นอกบ้านโอ้ยลื่นลงไปแล้ว
น้องมินนี่มากินกล้วยแล้ว
ทำยังไงดีโอ้ยคุกเข่าเลยนั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ยดูท่านั่งค่ะโอ้ยก่อนจะนั่งขอตีลังกาก่อนได้ไหมพี่จ๋าโอ้ยผ่อนคลายสบายใจเหลือเกินนะคะเออนั่งลงกินกล้วยใครอยากกินกล้วยกับพี่ทำกิจกรรมยามเย็นของน้องมินนี่นะคะนั่งกินกล้วยกับพี่ค่ะสุขกายสบายใจเออ
น้องมินนี่มากินกล้วยแล้ว
วันนี้มีกล้วยมาฝากน้องมินนี่ด้วยน้องมินนี่มากินกล้วยแล้ว
มินนี่มากินกล้วยแล้ว
มากินกล้วยแล้วคนเก่งแล้วพี่เขาเรียกมากินกล้วยค่ะรอดูนะคะว่าจะมาถูกหรือเปล่าตอนนี้เดินไม่สนใจพ่อจ๋าเลยค่ะ <laughs>
กินกล้วยแล้ว
ว้าวพี่จ๋าหนูอยากกินกล้วยอ่ะนั่งลงก่อนนะคะโอ้โอ้ทำยังไงดีคนอยากกินกล้วยทำยังไงดีโอ้ยคุกเข่าเลยคุกเข่าเลยอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนะดูท่าขอกินกล้วยกับพี่เขาค่ะแม่แม่ <laughs> นั่งลงยังไงนั่งลงยังไงนะนั่งลงยังไงดีโอ้หนูนั่งลงโอ้นั่งก่อนนั่งก่อนเอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> โอ้ยดูท่านั่งค่ะโอ้โอ้ยก่อนจะนั่งขอตีลังกาก่อนได้ไหมพี่จ๋าโอ้ยผ่อนคลายสบายใจเหลือเกินนะคะเออ
นั่งลงดี
นั่งลงกินกล้วยใครอยากกินกล้วยกับพี่ทำยังไงดีคะอยากกินกล้วยทำยังไง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
อ่านั่งลงแล้วพี่โอ้พี่จ๋าหนูขอกินด้วยโอ้หนูคุกเข่าขอแล้วโอ้โอ้หนูนั่งลงแล้วโอ้หนูขอกินกล้วยหน่อยค่ะโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะกิจกรรมยามเย็นของน้องมินนี่นะคะนั่งกินกล้วยกับพี่ค่ะสุขกายสบายใจมากเลย <laughs> เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยดูค่ะโอ้ยน่ารักน่าเอ็นดูจังเลย
นั่งลงดีๆแล้ว
<laughs> หนูอยากกินกล้วยอยากกินกล้วยด้วยอยากเล่นดินด้วยค่ะทีนี้ <laughs> เออเอาอะไรดูตาดูตาดูตานะคะ <laughs> โอ้ขังขังพี่เขาไว้เลยทีนี้อยากกินกล้วยกับพี่นี่
นั่งลงแล้วนั่งลง
เออนั่งลงแล้วนั่งลงแล้วดูผมสิคะดูผม <laughs> ช่วงนี้ฝนตกทุกวันไม่ได้พาน้องไปไหนไกลนะคะก็จะพยายามทำกิจกรรมที่บ้านนะคะให้น้องไม่เครียดจนเกินไปนะคะได้ผ่อนคลายกินกล้วยด้วยได้เล่นดินด้วยนะคะอ่าดูท่าดูท่า
เสียง
ขอเสียงหน่อยค่ะ
เสียงก่อน
เสียงไปไหนเสียง เสียงอยู่ไหน
เสียงก่อน
เดี๋ยวให้น้องออกเสียงก่อน ไหนเสียงน้องอยู่ไหนนะ ขอเสียงหน่อยค่ะทุจ้าด้วย เอ๋ทุจ้าด้วย พี่เขาหนีแล้วนะ พี่เขาหนีแล้วนะ หนูไม่ให้ไป <laughs> หนูไม่ให้ไป อืม ขังไว้ ขังไว้ ไม่ให้พี่เขาไป ไป <laughs> บังไว้ บังไว้ บังไว้แล้ว
นั่งลงก่อน
น้องนางนั่งลงค่ะลูก โอ้ย นางนั่งลง นางนั่งลง นั่งลงดีๆ จะได้กินกล้วยกับพี่เขานะคะ เออ นั่งลงกินกล้วยกับพี่ เอ้ย เนาะ <laughs> ดูค่ะ ดูท่านั่งกินกล้วย น่ารักมากเลย พี่อุ้มเดินไปทางขวาหน่อยค่ะ หันหน้ามาทางนี้ เออ จะได้เห็นด้วย อุ้ย น่าเอ็นดูมากเลยค่ะ กินกล้วยกับพี่จ๋า อร่อยไหมคะ เออ โอ้ หนูขังไว้เลย หนูขังไว้เลย ไม่ให้พี่เขาไป โอ้ หนูบังไว้ หนูไม่ให้ไป ป้อนหนูก่อนค่ะ หนูขังไว้แล้ว <laughs> โอ้ย ปล้น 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 <laughs> อ่ะเดี๋ยวลงไปทางนู้นก่อน อืม จะกินทางนู้น <laughs> มีโจรปล้นกล้วยนะคะ โจรปล้นกล้วย เออ ไปหมดแล้ว <laughs> เอาเดินตามแล้ว เดินตามแล้ว เดินตามแล้ว ไปแล้ว เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว ใจเย็นๆ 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 <laughs> เข้าไปในบ้านแล้ว รถ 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 โอ้ เดินตามเข้าบุกถึงในบ้านเลยค่ะ ตอนนี้ <laughs> บุกถึงในบ้านเลย <laughs> โอ้เนาะ <laughs> เอามีคนขโมยกล้วยค่ะ มีคนขโมยกล้วย <laughs> อ่ะถอยก่อน
ถอยก่อนถอยก่อน
ถอยก่อน ถอยไปกินข้างนอกลูกในบ้านมันแคบนะคะ เออ มาข้างนอกมา เดี๋ยวแม่รอข้างนอกนะ ดูดาก <laughs> ดูดาก <laughs> เออ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ค่ะ อู้พี่อุ้มได้กล้วยนี่ ใครอยากกินกล้วยบ้าง ไม่ไหว ไม่ทัน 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 หนูอยากไปเล่นดินแล้วนะคะ หนูอยากไปเล่นดินแล้ว <laughs> นี่ กินกล้วยกับพี่อุ้มก่อน เฮ้ย เฮ้ย หนูตามให้ด้วย โอ้โหนะหนูไปกินด้วยค่ะ ให้หนูกินด้วย ไป พี่อุ้มไปแล้ว พี่อุ้มไปแล้ว ทำยังไงดี ทำยังไงดี โอ้ย วิ่งตามพี่อุ้ม วิ่งตามพี่อุ้ม อยากกินกล้วย อยากกินกล้วย <laughs> ให้แต่มีผลไม้หนูวิ่งตามหมดค่ะ แม่แม่ไปแล้ว ไปตามเขาแล้ว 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 <laughs> ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว <laughs> เออ เออ ป้อนไม่ทันใจแจกขาหลังแล้วค่ะทีนี้ <laughs> โอ้ยเนาะพี่เขาป้อนไม่ทันใจนะคะแจกขาหลังไปหนึ่งแมตช์ค่ะแม่แม่เอ้ยแสบหลายโอเคอ่ะเล่นดินสักแป๊บหนึ่งผ่อนคลายสบายใจนะคะ กับบรรยากาศมันเหมือนจะฝนตกมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เลยว่าเออเดี๋ยวให้น้องนางเขาทำกิจกรรมให้เขาเล่นดินเล่นอะไรที่บ้านนะคะ ยังไม่ได้พาเขาออกไปแบบทำกิจกรรมภายนอกบ้านโอ้ยลื่นลงไปแล้วโอ้ยตกใจมากเลย ลื่นไปเลยนะคะแม่แม่เมื่อกี้สไลเดอร์ลงไปเลยอ่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูนะ แม่แม่ดูค่ะนี่ เหตุเกิดตรงนี้นะคะ ดูค่ะลื่นไหลไปตรงนู้นเลยนะคะ โอ้ยเนาะ แต่ว่าไม่ไม่ไม่เจ็บไม่เป็นอะไรนะคะ มันเป็นดินร่วนนะคะ เนี่ยนะคะ เออ โอ้ ใจหายใจคว่ำหมด <laughs> นะคะ ก็ เอ้ยนอเด็กนอเด็ก สไลเดอร์ของเด็กน้อยนะคะ อันนี้หญ้าขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ก็จะ แบบว่า แบบอันนี้เลยนะคะ แบบเขาเรียกว่ายังไง มันมันเขียวชอุ่มรุ่มรื่นนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ไม่มียานะคะ ไม่มียา ไปกินต้นไผ่แล้ว <laughs> กินไหมล่ะลูกต้นไผ่น่ะ ดู หักหักหน่อไม้แล้วบอกนะ หักหน่อไม้เหรอตี้ หืม มาเลย คนเก่งคนนี้
ยังไงจะอาบน้ำไปก่อน
อืม ไป ใจเย็นๆใจเย็นๆแล้วทำไมรีบเดินแท้ <laughs> เอ้ยเนาะ ไป นี่บรรยากาศยาม ยามเย็นของบ้านเราก็จะประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนค่ะแม่แม่ยังไม่ได้พาน้องนางเขาไปทำกิจกรรมอะไรเยอะแยะนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ